นะครับก็ขอต้อนรับด้วยความยินดีนะครับเพราะทราบมาว่าเป็นคนที่มีความสามารถมีฝีมือ นะครับก็คงจะมาช่วยกันพัฒนาโรงเรียนแสงยางของเราให้เจริญก้าวหน้า ยิ่งขึ้นไปนะครับ ในโอกาสนี้ก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.ประเสริฐนะครับได้ กล่าวส่งตัว ไม่ใช่มอบตัวนะกล่าวส่งตัว
ส่งตัวเข้าหอ
ส่งตัวมาเข้าอยู่โรงเรียนแสงลุงยาง นะครับขอเรียนเชิญครับ
ฝากให้เป็นของฝากนะฝาก
ก็ เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ชุมชนวัดสายลงยางนะครับแล้วก็คณะครูทั้งสองโรงเรียน สำหรับในวันนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ที่คุณครูอำนวยพนมเวชนะครับ ก็ถือว่า มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่น่าจะเป็นโอกาสที่ดี ผมเคยพูดว่าตัวผมเองเนี่ย เติบโต ทางราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ ได้กลับมาพิจิตรก็ถือว่ามาพัฒนาบ้านเกิด แต่ในครั้งนี้ครูอำนวยได้พัฒนาโรงเรียนเกิดด้วย เพราะว่าเป็นศิษย์เก่าที่โรงเรียนชุมชนวัดสายทุ่งยางนะครับ ก็ฝากไว้ว่าครูอำนวยพนมเวชก็เป็นคนที่มีความสามารถมีความรับผิดชอบ ถ้ามอบงานอะไรไปแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับ ก็ในวันนี้ก็คงจะเป็นโอกาสที่ดี ก็คงจะ ไม่มากอะไรเท่าไหร่ที่จะพูดก็ ขอส่ง ด้วยซองแล้วก็ตัวด้วยนะครับหนังสือ ก็คงจะเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ถ้าถือมอบซอง
เล่นง่าย
ครับในโอกาสเดียวกันก็ขอเรียนเชิญท่านผอ.สมานไกรทูลนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดแสงยางกล่าวรับสมาชิกใหม่ของเราครับครูอำนวยพนมเวช
ครับก็เรียนท่านผอ.ประเสริฐนุสรณ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดวังแดงแล้วก็ ถือว่าเป็นนิสัยที่ดีนะครับ เพราะว่า ครูอำนวยก็ตั้งใจมานานแล้วนะครับ ก็เป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถดีโดยเฉพาะในส่วนตัวผมกับคุณอำนวยก็รู้จักกันมานานแล้วนะครับตั้งแต่สมัยอยู่วังข้าเหลือง นะครับ เป็นครูน้อยมาด้วยกันนะครับ ก็ทราบดีในเรื่องความรู้ความสามารถของท่านที่ อยู่วังข้าเหลืองก็ยินดีครับยินดีอย่างยิ่งที่ท่าน มีความตั้งใจที่จะมาพัฒนาบ้านเกิดนะครับทางครูแสงยางก็ยินดีต้อนรับ แล้วก็ คงจะได้ประสบความสำเร็จความมุ่งหวังตามที่ท่านได้ตั้งใจไว้จะมาพัฒนานะครับ ก็ยินดีต้อนรับอย่างยิ่งครับ
ครับก็สุดท้ายก็เป็นพระเอกของงานนะครับครูอำนวยพนมเวช เดินหน้าบอกสำเร็จสักทีพี่ ครับขอเชิญครับ
เรียนท่านผอใหม่ครับเรียนท่านผอประเสริฐและก็ คณะครูทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะครู โรงเรียนชุมชนวัดสันกำยางที่การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณคณะครูจากโรงเรียนวัดวังแดงนะครับที่มาส่งในวันนี้นะครับ ก็ ผมพูดไม่ค่อยเก่งครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านกันแล้วกันเนาะ ขอบคุณครับ
คอยรักที่จะเติมเต็มในสวง ใจครึ่งดวง ก็รอมาเนิ่นนาน จันทร์รักกันที่ลอยเด่นฟ้า จะมีน้ำตา หลั่งมาเหมือนฉันบ้างไหม ความรักมันช่างห่างไกลแสนไกล ไม่รู้ วันไหน หัวใจถึงจะเต็มดวง คงมีวันที่กันเจ้าจะเต็มใบ
ยังมีลายได้แล้ว
แต่ว่าหัวใจฉันจะมีไหม วันนั้น
เหรอ
หรือรักฉันจะเป็นเพียงความฝัน
มันเป็นความสุข
ไม่มี
ผมนะ
เย็นชื่นน้องยางเมื่อลมพัด
ไปไหน
ไหนโคกก็ได้
มา
เอาแก้วนี้ละลายแล้วลิ้นให้เมื่อกี้เนี่ย
แสงจันทร์นวลชวนใจข้า
ให้พี่แตน
คิดถึงถิ่นที่จากมา
แล้วกินงัวกินลีกัน
คิดถึงท้องนา บ้านเรือนที่เคย
ไอ้กุหลาบ
งงอะไรเนี่ย
เรา
กุหลาบอะไรเว้ย
นะ หนาว หนาวหนาวนี้ว่าจะชวนไปปายใช่ไหม ไปดูทางมาแล้ว
ได้ไปดูทาง
ไปดูทางมาแล้ว
เข้าพรรษาไป
ไปยากเมื่อทางอ่ะ
เข้าพรรษาไปตกปลาที่กา
เดี๋ยวเข้าจังหวัดอ่ะ
เพื่อน
งานจังหวัด
ที่ลาวุธ
ฮะ
คอย
3 นาที
ไป
เลยเชียงใหม่ไป 100โล
ส ตาม
ถ้า ท่านหินไม่ไปก็ไปสี่แม่ลูก
ผมยัง ไม่หอดนักหนา จะเลยช่วย
ชอบมากเลย
ให้ลมช่วยเป่า
ของพ่อลูกยังไม่ตกมา
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะครับ
อาจจะไป
ไปให้
เรือโดดไป
แรงลม
นะเรือโดดไป
พัดให้ความเยือกเย็นหนาว
จะลอยเลื่อนพอดี
ให้พี่น้องเรานอนหลับ
ถึงร้อยแล้ว ฮะ
สบาย
ฮะ
ฮะ
ของสุดของ เดี๋ยวจะเคาะไอ้ตะบันหินเนี่ยจะไปปั่น
<laughs>
ขอบคุณโรงเรียนกันดารนะครับที่ซื้อถังมาให้
อย่าลืมน้ำหมัก
นึกว่าพูดเล่นนะเนี่ย
ถ้าไอ้ที่ให้ถัง
เอาถังมาจริง
เจ้าพี่บอกให้ได้
มีจุดประสงค์
ไม่ใช่ เอง
น้ำหมัก
นะ
เล่นนะจริงด้วย
ไอ้นะของเองกองหรือยังล่ะ
หายังเลยไม่มีเวลาเลย
ต้องมาให้เขากองให้
ของครูแตนนี่ไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรนะที่รวมๆกัน
รวมเม็ด
เพชรอะไรนะ
ลอย
เพชรพลอยใช่ไหม
ไอ้
ขอกระดาษบ้าง
อะไร อะไรเพชรดิ
ลูกบ้าให้พี่นาฏไปอ่ะ
ดำเมื่อกี้
จ้า แล้วให้ลูกบ้าพี่นาฏไป
เห็นอยู่เลย
ว่า
บ้านเขาเลยห้องเขาเลยเออ
กูปวดเมื่อกี้นะ จักแมง
ถาม
ที่บ้านเต็มแล้วนะผอ.ลงมาอยู่ชั้นล่างแล้วเดี๋ยวชั้นบนหนูยึด ขึ้นไป
สั่งกันไป
ผอ.บอกวันเสาร์มาทำงาน ในห้อง แก หยิบขึ้นมาแก้วนึงแล้วแกก็ยังจะดมอีกนะ
เฮ้ยน้ำเราแก้วหน่อย
ยี
แต่คนเก่าแหละ
มาของตาแก้วนี้นี่ตาแก้วนี้นี่
เปิ้ล
เออ
วันนี้เนาะเปิ้ล
ย่าบอกว่า3 วันเนี่ยกูมันเพิ่งอาบน้ำวันเนี้ย ศุกร์เสาร์อาทิตย์มันเพิ่งมาอาบน้ำวันจันทร์ มาเรียนข้างบน มาโรงเรียนคือหนูต้องซื้อสบู่กับฟองน้ำไว้ให้นะ
ได้ละ
ขา
ผงดีกว่า
โอ้โห ไปเอาสบู่ฟองน้ำไปค่ะ
ตอนอยู่ป .3 อะนะ
ขอบคุณเสี่ยรวยนะครับที่นำพัดลมมามอบให้นะครับ
มีคนนะมันไม่ค่อยอาบน้ำ จับมาเลยฉี่ถ้ามึงไม่อาบมาจะอาบให้เพื่อนอาบให้
เย็นตลอดขอให้ความเย็นย้อนไปสู่เสี่ยรวยนะครับ
แฟนถามว่าฟ้าฉี่
สบู่กับฟองน้ำไปเข้าห้องน้ำ
มันบางทีมันมาส่งงานเราแล้วก็แบบ
เหม็น
เหม็นจริงๆ
และไอ้คนที่มันน้ำเหม็นเขียวเลยนะมันไม่อาบน้ำ3
อะไร
คนป.6 เนี่ยนะ
เป็นคนชำนาญ
2 คนเขาสะอาด
สุดละลิ้น
ไอ้พี่ของไอ้คนชอบฉี่เนี่ยเหม็นเขียว
ดูแลเพื่อนได้แล้วว้าว
ไอเราก็ อาบไหมไม่อาบเดี๋ยวอาบให้เลยไม่อาบเดี๋ยวอาบให้เลยนะเอา
เขาบอกว่าถ้ากลับไปอาบน้ำเพราะ
โอ้ย
ย่าก็เอาไม้กวาดไล่ตีมากลับมาเมื่อวานนี้ให้ไปตาม
บ้านนะ
ไม่เลือนห่างจากเพื่อน
ลิง
ปูนะขาแก
ที่ปาก
เมื่อเราจากกัน
ไปไกลไม่ได้นะแค่ไปไม่กี่นอนตมก็ตก
มีนิทาน
อ๋อ เอาเพลงช้าๆมั่งก็ได้
ฮะ
เพลงช้า
มีครับมีครับ มีครับ
ลองใส่
ใคร
ลอง
ฝน
ช้า ได้ซักผ้าเหรอ
ด้วย
เอาเองนี่มันโหริ้วนะ โอ้
ไปแล้ว
ไปแล้วมันโหเองมาพี่แดงโหยังวะ
บอก
ได้ยินแล้วเตรียมขอแดงไว้แล้ว บอกน้องไว้นะ
แข็งหมด
ปวดผู้ชาย
บวชลูกชายบวชลูกชาย
เป็นของใครพี่แดง
ไม่
ลูกชายมันก็จะบวชปีนี้นะ บอกเอาเสียทหารไปก่อนเถอะไม่ไหว <laughs> มันหลายอย่างจังเลย